มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดข้อความคนบันเทิงและชาวเน็ต สิ่งที่อยากจะบอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากที่นายณภัทรออกมาเผยสถานะความสัมพันธ์กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่บอกว่าตอนนี้ทั้งคู่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับต่างใจหาย โดยสาวใบเฟิร์นยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดค่ะ และโพสต์ล่าสุดเรื่องงานเมื่อ 3 วันที่แล้วค่ะ โดยแฟนคลับพร้อมเหล่าคนบันเทิงต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธอ บอกว่าถ้าใบได้อ่านจะบอกว่าเราคือแฟนคลับใบตั้งแต่เด็กๆ เราเห็นการเติบโตของใบมาอย่างดี ในวันนี้เราขอส่งกำลังใจให้ใบนะ ถ้าวันหนึ่งจะต้องเริ่มต้นใหม่ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะใบ ถ้าวันหนึ่งใบต้องเจอเรื่องเสียใจ ขอให้ใบผ่านมันไปให้ได้ง่ายๆนะ แฟนคลับ support อยู่เสมอ เป็นกำลังใจในวันนี้ มันดีอยู่แล้วนะ รักยายใบ รักใบเฟิร์นนะ จากคนที่เคยสอบข้างๆใบเฟิร์นตอนมสว เป็นกำลังใจให้นะคะ ติดตามและชื่นชมมาตลอด รักและเป็นกำลังใจให้น้องใบนะคะ วันหนึ่งน้องใบจะเจอความรักที่สมหวังค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ เวลาจะเยียวยาให้ผ่านไปค่ะ อยากให้พี่ใบเฟิร์นหาใหม่เชิดนะคะ คนสวย รวยเก่ง ดาราดังๆแบบนี้ วางตัวแบบนี้เชิดเท่านั้นค่ะ เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ รักพี่ใบมากนะงับ ติดตามมานานมากเลยงับ แวะมาส่งกำลังใจให้น้องสาวนะ กอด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 โอบกอดใบเฟิร์นด้วยรักนะ เปิดข้อความคนบันเทิงและชาวเน็ต สิ่งที่อยากจะบอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ทางทีมงานเองเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ